เอาละครับทุกคนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA Morgan City นั่นเองนะครับก็บอกเลยว่าห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะครับไม่พอสมควรแหละโคตรนานนะครับคือผมหายไปประมาณเดือนนะเดือนกว่าๆด้วยซ้ำนะครับผมยังไงก็ขออภัยก่อนเลยนะครับก็ใจจริงเนี่ยไม่อยากจะหายไปนานขนาดนั้นนะอยากทำคลิปลงคลิปให้มันสม่ำเสมอนะครับถามว่าทำไมที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับนั่นก็คือเพราะผมเนี่ยปิดเทอมนะครับแล้วแบบคอมอ่ะมันอยู่ที่หอนะซึ่งไม่ได้เอากลับบ้านนะครับก็เลยแบบนั่นแหละอดเลยนะครับทำคลิปไปเป็นเดือนนะครับไม่ได้จับคอมเลยยังไงก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจนะครับแล้วยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้หน่อยละกันนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเอาละวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับนอกเรื่องไปนานพอสมควรแล้วนะครับคือมันมีตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมไปดูเขาอัปเดตมานะครับตู้คอนเทนเนอร์ซีซั่นเท่าไหร่วะซีซั่น3ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนถ้าพูดผิดขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ดูนะว่ามีของอะไรบ้างนะครับสำหรับในตู้พวกนี้นะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้เลยนะสำหรับใครที่จะมาก่อนเลยนะครับก็ให้เรานะครับทับ GPS นะครับแล้วก็ให้เลือกที่รายชื่อสถานที่นะครับ กดไปที่กิจกรรมนะครับสีเหลืองๆเนี่ยแล้วก็นี่เลยกาชาคอนเทนเนอร์นะครับนี่ GPS มันก็จะนำพาเรามาตรงนี้เลยนะครับ นี่คือต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟมอร์แกนผมไม่ได้เข้ามานานใช่ไหมแล้วคอมผมเหมือนมันจะไม่ไหวแล้วคือกว่าที่ผมจะมาที่นี่ได้อะผมหลุดประมาณ 4-5 รอบอะนะครับกว่าจะขับรถผ่านมาได้นะครับมันจะมีจุดที่แบบคนเยอะอะพวกแบบตลาดอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวมาดูตู้แต่ละตู้กันก่อนเลยนะครับอันนี้จะเป็นตู้ common นะครับใช้ราคา 50,000 เงินเขียวนะครับสายฟรีก็เปิดได้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ rare นะครับใช้ 120,000 ในการเปิดนะครับโอเคด้านหลังนี้น่าจะเป็นการเปิดด้วย coin นะครับเป็น cash นะเป็น cash นี่ไง100 cash นะเพื่อเปิดแบบคอนเทนเนอร์แบบ epic นะครับ แต่อันนี้เป็น legendary นะครับก็จะมีหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่4ขั้นแบบนี้เลยนะครับไม่ได้เรียกว่า4ขั้นเนี่ยมันเป็น4ระดับนะครับของความ rare ของไอเทมนะครับคือผมก็ตั้งงบไว้ว่าจะใช้สัก 500,000 นะ 500,000 เงินเขียวนะครับเดี๋ยวจะเปิดไล่ไปทีละตู้เลยแล้วกันนะครับโอเคไปตู้แรกเลย มาครับกด N ปึ๊บ 50,000 เรียบร้อยเปิดตู้มายังไงเข้าไปดูซิ โอเคให้กด N นะครับ เรียบร้อยนะครับผม <laughs> ได้คืนมาเท่าไหร่ 6,000 อ่ะเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเปิดสัก5ตู้แล้วกันนะอันนี้ ไปเลย มา รอบที่2โอ้โหเท่าเดิมเลยนะครับไปรัวๆเลยแล้วกันนะครับ มาครับ ตู้ที่3เป็นยังไง ฟึบอุ้ยได้อะไรมาทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ได้ของมาแล้วทุกคนชิ้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คดูในกระเป๋านะกระเป๋าแฟชั่นนะครับน่าจะที่หลังใช่ไหม นี่ไงติดหลัง สวมใส่นะ ชีตเอาว่ะอะไรวะเนี่ย โอเค ทุกคนเอาเรื่องนะครับ ผมสุ่มไปแค่3ครั้งได้ของมาแล้วชิ้น1ชิ้นนะครับได้มาแล้วชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเราไปถัดไปตู้ต่อไปเลยดีกว่านะครับ เพราะตู้นี้มันใช้แสนกว่าเลยนะครับน่าจะเสียงบกันพอสมควรนะมาดูตู้แรกันบ้างครับลุย เปิดมาเลยโอ้ยมีนกด้วยว่ะ มีนกอยู่ด้านในด้วยเข้าไปดูดิ มาทุกคน3 2 1ลุยเฮ้ยได้เยอะจังวะ ได้นวมได้อะไรด้วยเนี่ย เอาเรื่องเฮ้ย120,000เองนะมาดูดิขอเก็บแฟชั่น มันติดหลังใช่ไหมมันคืออันไหนทุกคนมันขึ้นว่ามันได้นวมอะไรสักอย่างมาด้วยนะเมื่อกี้มันได้ของอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะเยอะแยะเลยอ่ะสุดท้ายนะครับผมก็หาไม่เจอนะ <laughs> ว่ามันคืออันไหนโอเคสุ่มใหม่แล้วกันทุกคน ไปครับ มาลองดูวันนี้นี่ไงผมได้มาอีกแล้วมันคืออะไรอ่ะมันหาไม่เจออ่ะก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับไปอีกรอบลุย 12,000ครับเอ้ยไม่ใช่ 12,000 120,000เข้าไปเลยมารอบนี้3 2 1ปึ๊บเนี่ยได้เหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะโอเคก็สำหรับตู้ rare กับตู้ common ก็ขอไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไปดูตู้ด้านหลังกันดีกว่านะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมก็มี cash อยู่ประมาณ800นะครับแต่ก็จะเก็บเอาไว้ด้วยแหละมา epic ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับไปลุย let's go ไปแล้วครับ100 coin ของเราดูว่าคุ้มไหม ลุย ปาบเข้าให้นี่ไง ได้มาแล้วครับ Medic Case ติดหลังนะครับที่สังเกตนะครับถ้าเป็นแฟชั่นอ่ะมันจะเป็นสีเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมโอเคเดี๋ยวลองใส่ดูดิ ลองใส่ดู ติดหลังใช่ไหมทำไมหามันไม่เจอวะ อ๋อมันมีหน้าถัดไปโอ้โธ่ นี่ไง เนี่ยผมได้นวมมาแล้วด้วยนะครับไอ้กดทีละ120,000อ่ะเดี๋ยวใส่ดูก่อน นี่ โถเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราลองใส่ของที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้แล้วกันอ่ะกดหน้าถัดไปครับ นี่ Medic Case ติดหลังครับ นี่นะของระดับepic นะครับทุกคน โอเคใครที่เป็นหมอนี่น่าจะชอบเลยแหละนะครับเป็นแฟชั่นนะ เอาละมาครับมาถึงอันสุดท้ายแล้ว Legendary นะครับทุกคนลิ้นพันแล้วทุกคน <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนานนะเอาละ150 cash ครับทุกคนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์และกดกระดิ่งให้ผมด้วย Let's go ครับ ลุย ค่อยๆเปิดออกมาแง้มดูโอเค ลุยครับ ปึ๊บนี่ได้มาแล้วครับทุกคนเอาจริงผมว่ามันก็ไม่ได้เกลือนะเพราะว่าที่ผมสุ่มมาเนี่ยเห็นไหมได้ของมาอีกแล้วแค่ทีเดียวอะออกเลยนะครับหมวกอะไรสักอย่างลองใส่ดูนะครับ โอเคแฟชั่นครับ หมวกมันอยู่ที่หัวป่าวะนี่ไง ใส่ครับอ๋อเราเป็นหัวไก่ <laughs> โอเคนะครับก็เป็นประมาณนี้นะแล้วก็ได้เงินกลับมาด้วยนะครับคือคิดว่าต้องเปลี่ยน skin หน่อยละเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้ากันนะ skin หล่อๆมาใส่ของฮาๆแบบนี้มันก็ไม่ใช่นะ ใช้ skin นั้นนี้ โอเคได้อยู่นี้ โอเคเลยครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตู้คอนเทนเนอร์นะครับมีทั้งหมด4ตู้นะครับก็มาลองสุ่มลองนะลองดูกันได้นะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมเปิดอันนี้ดูอีกสักอันแล้วกันนะครับผม120,000ลุยครับ เก็บเงินไว้สัก500,000พอนะครับเอาไว้สำหรับตู้ต่อไปนะครับ <laughs> โอเคขึ้นไป เอ้าไม่ขึ้นไม่ได้ไหมเนี่ย เอา โอเคมา อ่ะรอบนี้ไม่ได้นะทุกคนโอเคเสียไป120,000ฟรีๆนะครับเอาเป็นว่านะครับถ้าใครอยากจะลองมาสุ่มก็นะมาลองจัดดูได้นะครับทุกคนก็ที่สุ่มมาเนี่ยได้ไอเทมมา 2-3 ชิ้นเลยนะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะทุกคนไม่ได้แบบออกยากเหมือนสมัยก่อนนะครับ <laughs> จากใจคนเคยเปิดนะครับเอาเป็นว่านะครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบนะครับ คลิปอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับจะเป็นการกลับมาของผมแหละนะก็ถ้ามีคอนเทนต์อะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะครับเอาเป็นว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ